ฟังด่วน เพจดังเตือนภัย ใช้สายชาร์จไม่ระวังมีสิทธิ์ถูกแฮ็กข้อมูล ดูดเงินหมดบัญชี เบื้องต้นมีผู้เสียหายกว่า สิบสาม รายแล้ว WonderDAstory รายงานค่ะ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามแชร์ repost แท็กเพื่อนมาฟังกันเยอะๆด้วยนะคะ อันตรายมากค่ะ เพจ Drama Addict แชร์โพสต์จากตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ว่าเตือนภัยเสียบสายชาร์จไม่ระวังเสี่ยงถูกแฮ็กข้อมูลโดยไม่รู้ตัว ถ้าเราเผลอไปใช้สายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ใช่มาจากโรงงานผู้ผลิตมือถือโดยตรง คุณไปเสียบชาร์จจากจุดส่วนกลางที่เขาให้ชาร์จทั่วไป มีสิทธิ์ที่จะพบว่าสายชาร์จฝังตัวส่งสัญญาณไร้สายแบบ Access Point เมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้าไปอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือเราแล้ว มีสิทธิ์ที่จะควบคุมเครื่องแล้วก็แฮ็กข้อมูลมือถือทั้งหมดทุกอย่าง รวมไปถึงสามารถ hacking ไปยังแอป Mobile Banking ดูดเงินหมดบัญชีได้จริงค่ะ แฮกเกอร์จะควบคุมมือถือเราจากระยะทางไกล และเจาะข้อมูลโจรกรรมไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีธนาคาร รหัสธนาคาร รหัสผ่าน หรืออาจถูกส่งมัลแวร์อันตรายเข้ามายังอุปกรณ์มือถือ และทำลายมือถือคุณได้เลยนะคะ หน้าตาของสายชาร์จก็เหมือนหน้าตาสายชาร์จทั่วไปเลยค่ะ เนี่ยมันแนบเนียนมากค่ะคุณผู้ชมคะ ต้องระวังนะสำรวจดีๆ ทางที่ดีค่ะ อย่าไปใช้สายชาร์จของคนแปลกหน้า อย่าไปใช้สายชาร์จตามจุดชาร์จสาธารณะ อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆ อย่าไปใช้เด็ดขาดนะคะ ให้เลือกสายชาร์จที่ดังแล้วก็ได้รับมาตรฐานจริงๆค่ะ โดยทางจ๋าก็แนะนำอีกว่าให้ซื้อสายชาร์จของแท้ที่เป็นสายชาร์จจาก Apple Certified หรือว่าเป็นจากของ Android Certified นะคะ ไม่ใช่สายชาร์จของใครก็ไม่รู้สายใครสายมัน หรือชาร์จไร้สายไปเลย อันเนี้ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตอนนี้มิจฉาชีพมาอีกหลายรูปแบบมากเลย ยังไงกดติดตามไว้ เดี๋ยวดาจะนำข้อมูลประเด็นอะไรต่างๆ มานำเสนอ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยรักค่ะ